สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกช่องที่มาวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาถือว่าให้ใจกันสำคัญที่สุดนะครับ วันนี้ก็เป็นมือพิเศษอีกมือหนึ่งนะครับ วันที่สองมีนาคมสองห้าหกแปด เป็นการ ว่าจ้างหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์มาที่โรงเรียน บ้านบ้านเกิดเลย บ้านที่เรียนอยู่นี่เลย บ้านฟังไซแฮบ้านแฮไซบือนะครับบ้านอำเภอใต้ตำบลอำเภอกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม
ครับเอาขออนุญาต
อ่า
ทีละทีละช่องนะครับขออนุญาตวันนี้นะครับเขาจะดำเนินการ
อ่าทีละช่อง
เอาเลย
นะครับในการถาม
อืม
เป็นทางการนะครับ ถือว่ามีโอกาสที่เอาขนลุกครับลงมา
อ่า
ได้มาสัมภาษณ์ถามพ่อกานต์ชัยคือว่าเพื่อนก็เป็นบุคคลสาธารณะเนาะตอนนี้ก็มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลแล้วก็สร้างตอบแทนบุญอ่าสร้างบุญสร้างคุณให้กับพี่น้องในพื้นที่เพราะว่ามื้อนี้น่ะงานเนี่ยอ่ากำหนดการมื้อนี้น่ะ
แมนแมนครับ อ่า
ถามเรื่องบัตรก่อนเนาะ
อ่า
บัตรนี่จำหน่ายไปแล้วเท่าไหร่บัตรก่อนงาน
ตอนนี้นะครับผมสำหรับบัตรแข็งได้แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยคะแนน
โอ
หนึ่งพัน้
แปด
แปด
แปดหมื่น
หมื่น
หมื่น
หนึ่งพันหกร้อย
โอ
บาท
แปดหมื่น้
ครับ บัตรแข็งนะ
บัตรแข็ง
บัตรแข็ง บัตร
ป๊าด
ใบละพัน
แข็งที่
ใบ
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 ละร้อย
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 ใบละร้อย
อ่า
ก็สิแปดแปดพันคุณต้น
กับ แปด
เป็นหมื่น
แปด
แปดร้อยกว่าใบ
ใบคุณต้น
แปดร้อยกว่าใบ
แปด
แปดร้อย
แปดหมื่นแม่มึงนี่ใส่เดี๋ยวนี้
เออ
เออ
ก็ว่าให้ยินดีน้ำเนาะโอ้ยให้ตกใจนะแม่
เออ
แทบช็อก
ได้แปดร้อยกว่าใบแต่ว่าพี่น้อง
แปดร้อยบัตรที่นี่
เอฟ ซี ที่อยู่ในอ่าออนไลน์นะเพิ่นเพิ่น
อ้าว ครับ
อืม
ซอยทำบุญได้ น่าจะ สองพัน ใบ
นั่นเอา
โอ
อ่า
้
โอ้ยินดีนะ
สองพันใบก็ถือว่าได้ค่าหมอลำ
อืม ได้ค่าหมอลำแล้ว
นะครับผม ที่เหลือก็คือหน้างานก็เหลือจ่ายจ่ายอีกนิดหน่อยนะครับผมว่าจะเป็นค่าหนุนค่านี้นิดหน่อย แล้วก็เหลือทั้งหมดก็คือจะมอบให้กับโรงเรียนบ้านนาโพไต่เพื่อไปซ่อมแซมสาธารณประโยชน์ต่อไป
ครับ
บ่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมหลังคาที่มันหัว หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่นนะครับผมครับ
ครับ ครับ นี่คือวัตถุประสงค์ผม
ครับ
วัตถุประสงค์
แล้วก็สองนะครับ ประเด็นที่สองที่สิถาม
อ่า
อ่าบ้านเฮาเนี่ย หรือตำบลเฮาเนี่ยในพื้นที่เคยมีงานหมอลำเยจังสีมาลงเทื่อบ่
อ่า ตั้งแต่เกิดมาอายุห้าสิบปี
เท่าปานนั้น
ไม่เคยมี
โอเคอืม
แพงสุดกับประมาณแสน ที่หมอลำมาก็เป็นหมอลำสิ่งมันครั้งแรกที่จะมีหมอลำใหญ่ในตำบลเรานะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง ค่าใช้จ่ายมันต้องประมาณต้องมีเงินละสี่แสนถึงจะจ้างหมอลำได้ เพราะว่าการที่จ้างหมอลำมันต้องมีเงินในในในกระเป๋าเด้
ครับ
เราไม่รู้ว่าเรามาแล้วพี่น้องเพิ่นสิตอบรับบอพี่น้องเพิ่นสิซื้อบัตรบอถ้าไม่มีก็คือจกดากเจ้าของอ่าแต่ว่ามื้อนี้ถือว่าผ่านนะครับผม
อืม
อืม
เป็นครั้งแรกที่อายุ ห้าสิบ ปีจะมีหมอลำวงใหญ่ แล้วก็มันมีจุดในใจ
อ่า
จุดในใจตั้งแต่เกิดตั้งแต่น้อยๆพุ่นนะ
ครับ
เคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งข่อยมีเงินขึ้นมาข่อยอยากจ้างวงหมอลำใหญ่ๆมาให้เด็กน้อยเบิ่งมาให้ผู้เฒ่าเบิ่งซึ่งเขาไม่เคยดูอ่ามันมีจุดในใจแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนมักร้องมักลำถ้าเรามีเราอยากเอามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกะถือถือว่าวันนี้ทำได้แล้วมีหมอลำ
อืม
อืม
วงใหญ่และที่สำคัญที่สุดปีหน้ายี่สิบเก้ามีนาหกเก้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเต็มโชว์อยู่วัด
อื
อ่า
อืม
ม ก็คงจะเป็นงานการกุศลเหมือนกัน
การกุศลเหมือนกัน
อืม
อาจจะช่วงนั้นไปซอยทาง
อันนี้วันนี้
วัด
อันนี้
ขอเป็นโรงเรียนก่อน
โรงเรียน
นะครับผม
โรงเรียนแล้วก็
แล้วก็ปีหน้าขอเป็นวัด
ข้างหน้า วัด
แล้วก็ปีต่อไปยี่สิบมีนาเจ็ดศูนย์ใหม่พัชรีเต็มวง
โอ
อื้ ม
ผู้ใดต้องยื่นเท่านั้น
อืม
ถ้าบ่ยื่นบ่ได้เบิ่ง
อายุเยอะ
เอา
<chuckles> อายุยืน <chuckles>
ลั่น ลั่นแล้วครับผู้
ต้อง
ผู้จัด
เปิด
ยื่นเด้อพี่
ลั่นแล้ว
ผู้จัด
น้องเอ้ย
นะครับ
ลั่นแล้วเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่ามักมวนมักมวนนะครับต้องต้องเอามาให้ผู้เฒ่าแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ผมจ้างหมอลำมาอีกแสนสี่จ้างรถแห่ให้ทบาทแต่ว่าแสนสี่ก็คือให้ทบาทออกการที่เหลือผมเติม
เออ
อืม ของเทศบาลออก
อื
หกเจ็ดหมื่นก็ว่ากันไป
ม
นะครับผมเต็มที่แล้วก็จ้างรถแห่ให้พี่น้องเพื่อนอ่าแห่อ่า
เอา
เออได้ม่วน
แห่นาคแห่นาคบวช
แห่นาคโอ
ผมจ้างคนเดี้ยวสองหมื่นสองจ้างไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ทำให้พี่น้องเพื่อนมวลให้พี่น้องเพื่อนโอ้คัก
ครั้งหนึ่งนะครับถือว่าอืมอืม
ครับครั้งหนึ่งในชีวิต ให้เขาตายไปให้เขาได้ซาวโอ้อันอันอันอาการใช้คือดีแท้จ้างหมอลำจ้างอะไรให้พูดมึงเราต้องทำความดีคิดดีทำดี
<chuckles> การใช้ เออ
ครับ
สิ่งดีๆก็จะตามมา
โอ
ใช่ค่ะ
นะครับ
้เอาขนลุกครับ
วันนี้ขอบคุณหมอหนุ่ยขอบคุณหนุ่มสอขอบคุณพี่บ่าวขอบคุณเอขอบคุณพี่นุ้ยขอบคุณพี่จอยนะครับที่มาถือว่ามาด้วยใจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถือว่ามาด้วยใจนะครับ
เอาช่วงท้าย
อ่า
ฝากกำลังสิขึ้นเฮือนใหม่ใส่ยาเต็มลงเสาเอกเสาโทมื้อใดฝากพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี เนี่ยพ่อ
วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคืนบ้านใหม่พร้อมวันเกิดนะครับยี่สิบห้าสิงหาสีหอดนี่ละ
ครับ
เรียนเชิญพี่น้องทุกคนครับมีหมอลำซิ่งมีรถแห่มวนอย่างเดียว
อืม
อืมมีแผนไว้แล้วมาขึ้น
มามวนอย่างเดียว มาคืนเฮือนใหม่น้ำกัน
ครับ
นะครับ
ครับเอาคลิปนี้
<laughs> อ่า
ในคลิปนี้นะครับขอบคุณนี่คือจากใจผู้จัด
ครับ อืม
อ่าถือว่าเป็นเพื่อนผู้จัดเต็มๆเลยล่ะครับผู้จัดผู้สร้าง
เอา
ผู้ให้เนาะ
ผู้ใดอ่าอยากทำบุญกับผ่านช่องได้ทุกช่องทาง
ได้ค่ะผ่าน
บาทละหนึ่งร้อย
อ่าอ่า
นะครับ
ค่ะ
อ่าอ่า
ผมอ่าบาทละหนึ่งร้อยยังทันอยู่
ท่านครับ
นะครับผมทำบุญน้ำกัน
ครับ
หากค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ มอบให้ทางโรงเรียนมาเลยนะครับ ได้หาพันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นกันแล้วแต่รอรอลุ้นรอสรุปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับผม
ครับมื้อนี้หน้างานจักบาทครับพ่อ
หน้างาน ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเอาครับ
ร้อยยี่สิบ ทั่วไปนะครับ
ขอบคุณพ่อกานต์ชัย
ครับขอบคุณทุก
นะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คนครับเฮงๆปังๆรวยๆ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
หวยกระทึกเศร้าหาบาท
ค่ะสาธุ
อ่าเอาขอบคุณนี่คือ
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ขอบคุณครับ
ผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่บรรยากาศพี่น้อง
บรรยากาศ
เอามือแรงมาได้นะครับ
บรรยากาศค่ะ
นี่สถานที่แห่งนี้เด้อพี่น้อง นี่เด็กน้อยบักลาน้ำกวน
โอ้เด็กหน่อย
โอ้ กวนให้ดีแท้ เด็กน้อยแหม
ถ้าขาดคนไม่ลืมก็ต้องต้องอยู่
<laughs>
เวทีขึ้นเวทีแล้ววันนี้นะอย่าลืมนะ
โอ้ยไม่อยาก
ห้าเด็กอยากจบเลยครับเนี่ย
นี่คือเป็นวัตถุประสงค์ของ การจัดงานครั้งนี้นะครับ
วัตถุประสงค์คือการบำรุงโรงเรียน
โรงเรียนครับ
นาโพธิ์ใต้ค่ะ
ปีหน้าบำรุงวัด
ปีหน้าบำรุงราษฎร์ค่ะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ที่นี้นะครับ
โอ้ เด็ก ลงเลย ลงเลย ลงเลย
แบบไว้ไปกัน
ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ได้ค่ะ เด็กน้อยเก่งๆ